พรรคประชาชนบอกว่าจะผ่าทางตันทางการเมืองก็เลยเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงไปยกให้กับพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ถ้าเราจะพูดเรื่องการประกาศจุดยืนไว้ตอนหาเสียง
ค่ะ
พรรคประชาชนก็เคยประกาศว่าจะไม่จับมือกับพรรคที่สืบทอดอำนาจเผด็จการทั้งสิ้นแต่ว่าคราวนี้มันไม่เหมือนกับตอนเพื่อไทยตั้งรัฐบาลนะเขาตั้งรัฐบาลโดยยกมือให้กับพรรคหกสิบเก้าเสียงคือภูมิใจไทย
อืม
แล้วให้ไปหมดเลย
ค่ะ
ให้ภูมิใจไทยเป็นนายกตั้งครม.ดำเนินการทุกอย่างตามแต่ที่ภูมิใจไทยต้องการโดยกำหนดธงความคิดกับผู้คนว่าจะควบคุมและจัดการรัฐบาลนี้ได้ซึ่งเอาเข้าจริงเสียงของพรรคประชาชนพรรคเดียวเนี่ยมันล้มภูมิใจไทยวันนี้ไม่ได้ประการที่สองซึ่งผมคิดว่ามันสำคัญมากก็คือมันเป็นการเอาพลังของฝ่ายเสรีนิยมที่เลือกพรรคก้าวไกลไปยกให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมขึ้นมาเสียเฉยๆฝ่ายอนุรักษ์นิยมพ่ายแพ้ทางการเมืองอย่างชัดเจนไปแล้วในการเลือกตั้งปีหกหกได้น้อยมากเราไปยกคะแนนเสียงให้เขาเป็นรัฐบาลก็เท่ากับว่าพลิกฟื้นขึ้นยืนเหนือเลยโดยที่ก่อนได้อำนาจรัฐเนี่ยเขามีสวเป็นของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
กันแล้ว
ถูก
เนี่ยเขาบอกสวสีแบบเนี้ย
เออ
<laughs> สีน้ำเงินอ่ะ
และสวเนี่ยมีอำนาจในการตั้งองค์กรอิสระ
ครับ
จึงทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งรัฐบาลทั้งสภาสูงและองค์กรอิสระอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคือในทัศนะผมเนี่ยพรรคสีส้มไม่ใช่คนกำหนดเกมนี้ก็เข้าดิวกันไปก่อนแล้ว
อืม
ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นนะอย่างช้าที่สุดนะวันที่สองกรกฎาคมหัวหน้าเท้งไปออกรายการกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์ผมฟังออกเลยว่าเขาเตรียมจะยกมือโหวตคุณอนุทิน
ครับ
ค่ะ
เออ
พอวันที่สามกรกฎาคมผมก็โพสต์ข้อความว่าแบบนี้แสดงว่าเตรียมโหวตอนุทินเป็นนายกแล้วผมกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
<laughs> รถทัวร์มา
คุณย้อนไปฟังวันนั้นเนี่ยผมว่ามันจบตั้งแต่ตรงนั้นเพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันก็เป็นพิธีกรรมเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ มันไม่ผูกมัดใครเลยแทบจะล้มไปหมดแล้วตั้งแต่ก่อนคุณอนุทินตั้งครม.เสร็จด้วยซ้ำ
ค่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องว่าห้ามไปสะสมคะแนนเพิ่มก็วันโหวตคุณอนุทินเนี่ยงอกมาแล้วยี่สิบสองนะ
ยังงอกมาเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยกำลังมาเที่ยวจีบเที่ยวดึงอยู่เนี่ย
อ้าว
อ่า
พรรคเพื่อไทยก็ต้องคอยเฝ้าระวังอย่าให้ใครหอบผ้าหอบผ่อนตามกันไปดังนั้นข้อสี่เนี่ยผมว่าจบแล้วเรื่องแก้รัฐธรรมนูญพอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ค่ะ
ว่าสสรมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงไม่ได้ก็จบอีกครับใน เอ็ม โอ เอ เมื่อ เอ็ม โอ เอ มันมีสภาพแบบนี้กลายเป็นว่าพอวันที่คุณอนุทินตั้งครม.เสร็จแกไม่มีสภาพบังคับต้องรับผิดชอบเลยนะและประธานโทษนะครับด้วยความเคารพมันเหมือนศาลรัฐธรรมนูญรับจบให้อะ
อ๋อ
ภูมิใจไทยก็บอกประชาชนว่าเฮ้ยผมอยากทำนะ
ค่ะ
อ่า
ใจจะขาด
แต่มันแต่ยังไงมันเป็นยังไง
มันทำไม่ได้ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่ให้ทำ